ทางนี้แม่มา
ไปไหนกันครับ
พรรคก้าวไกล แม่นครับ ผมก็อยู่พรรคก้าวไกลเดิม
เบอร์2นะครับ
มันยกมันอยู่พรรคประชาชน
สจนะครับ
ครับ เป็นยังก็ยกบ่ครับ หนึ่งกับ กฎหมายมันก็เป็นธรรมนะครับการเมืองมันเป็นธรรมผมเป็นอย่างครับเข้ากับสู่ไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะ
ได้ละมันจะเป็นธรรม
ไปไหนกัน
เขาจะเกลืออยู่ว่าเรา
มาคือแล้วนะ
แม่
แต่ที่หนึ่งอยู่แล้วมันยังบ่ได้อยู่
ลูกหลานนี่ก็สิเอาหัวนะเป็นสีส้มเลยนะ
อ๋อเลือกไปเลยแต่ที่หนึ่งแล้วมันยังบ่ได้
นี่นะขนาดเลือกแม่เลือกไปเดี๋ยวนะ
ไม่เลือก
เที่ยวนี้เลยอยากขอแม่ว่า เลือกแล้วว่าต้องรอสสสวเลือกแล้วได้ผมเลยไปเหตุการณ์รับใส่พี่น้องเกษตรกรเลย เอาลูกให้
โอ้ เขาบ่ได้คือเขา
นโยบายของอันนั้น ของพิธานั่นพิธาออกกับบ่รู้ยังไง
พี่ท่าไม่เป็นผู้ซอยหาเสียงผม
อ๋อเดี๋ยวมีบอก
ไม่เป็นผู้ซอยหาเสียงผม
เออ
นี่แล้ว
รูปรอ
เราจะมาซอยผม นี่
งวดหน้าจะเป็นนายกก็จะเอาพรรคพิธาจะพรรคนี่เพราะว่าแม่ชอบคนอยู่ทั้งแม่
ขอบคุณหลายๆเลยครับเนี่ยขอบคุณหลายๆ
เอาที่เรื่องจริงเนี่ยบ่ได้บอก
เอาเลือกผู้นี้ก็ได้พิธามาเฮ็ดงานอุบลเด้
ถามว่าพรรคนี่สีส้มมันปักอโรดนะ
เออ
เนี่ย
บอลมีแต่ผู้งามเนาะ
มีแต่คนหล่อ
ว่าทุกคนเลย
อ้าวว่าตรงไอ้ลูกน้องเพิ่นไอ้ของไอ้ก้าวไกล
ผู้บันเทศ
รอทุกคน
ครับ
สเต็ปความรอไหวเลย
คุณยายรู้จักเท้งอีก จากเท้งอีก
เออพี่เท้งจะมานะ หัวหน้าเท้งจะมา
ยาย80คนจักรนาเท้งอีก
ครอบครัวกันยังสนับสนุนนะ
จักก็ติดต่ออยู่เลย
เออ
สนับสนุนก้าวไกลทุกคนนะอยู่บ้าน
สนับสนุนก้าวไกลทุกคนอยู่บ้านมีจักเสียงครับ
มีสี่เสียง
สี่เสียงให้พรรคประชาชนหมดเลย
ใช่ ยกเลิกเลย
ยกเลย
น้อยออกไปมันก็เบาไม่ได้หมด
อ้าวลูกคอยนั่นไอ้ลูกพ่อหนึ่งแม่พรรคก้าวไกลนะแม่ อุ้ยมันพูดอย่างนี้นะ
ขนาดเขาบ่เคยมาหาเสียงได้สมัยสสแล้วก็
เอาไปหาเสียงนะแต่
เด็กมัธยมบอกว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณยายไม่ช่วยพรรคประชาชนการเนี่ยจะไม่ไปโรงเรียน
วาง
โอ้ย
คุณแม่ต้องกาพรรคประชาชนทั้งจังหวัดเลย
คนแปลไทยให้อะทุกคน เพราะว่านายกคนแปลไทยให้ช่องเราอะ
รูปโลบอก
ไป
บอกเป็นยังไงก็ต้องใจเด้อหรือว่าเด้อ
ครับขอบคุณหลายเลยครับ
สู้ได้ไม่ได้ มันก็อยู่ที่มือประชาชนนะคะถ้าประชาชนเลือกมันก็ได้เนาะ
ไม่ใหญ่บ้านคอยไม่ใหญ่หนึ่งเถาเถาแล้วล่ะ คันว่าเห็นก้าวไกลนี่แล้วกินเขาบ่แสบเลย
เอ้ย อู้ยคนอุบลนี่ของแท้ของแท้
ของแท้นะนี่ของแท้ก็ต้องของปลอม
การรับคุณบอก